กระโปรงค่ะอยู่นู่นเลยค่ะต้องวิ่งไปถ่ายนะคะนะฝนก็ตกค่ะไม่มีร่มด้วยค่ะต้องวิ่งไปนะคะนะอยู่นี่ค่ะ
T シャツ。
ทีเชิ้ตค่ะ
植物。
โชคุบุสึก็คือต้น plant นะคะนะหรือก็คือเป็นต้นไม้ค่ะ ที่อยู่ในกระถางค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็คือคูชุเป็นหมวกนะคะนะ
パン。
ขนมปังค่ะนู่นอยู่ตรงนู้นเลยค่ะวิ่งไปถ่ายค่ะ คาบังแปลว่ากระเป๋าค่ะ อ๋อเพิ่งนึกออกค่ะเนกาเมะแปลว่าแว่นค่ะส่วนร้านยาคิยุคุเนี่ยก็คือร้านยาค่ะส่วนปังนี่ก็คือปังค่ะร้านขนมปังเฉยๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปเปิดกาชาดูค่ะ จะได้อุปกรณ์มาแต่งรูปเพิ่มไหมหรืออะไรยังไงคะ ได้ฟิลเตอร์มาใหม่ค่ะ เพื่ออะไรคะเนี่ยลูกโป่งนี่ก็ไม่เคยถ่ายนะคะนะ
風船。
ฟูเซน ฟุคุรามาสึพองค่ะ
割る。
วารึแตกนะคะนะ อันนี้คือสตาร์เถาเลื้อยนะคะนะ
覆われる。
โอวาเรรุก็คือปกคลุมค่ะ
は。
ฮะ ก็ใบไม้ค่ะ
はい。
เครื่องบินใช่ไหมคะน่ะทำไมถ่ายไม่ได้คะน่ะ
飛行機。
ฮิโกคิเครื่องบินนะคะนะ
遠い。
โทย ไกลค่ะ
飛ぶ。
โทบุบินนะคะนะ
旅行に行く。
โยโกนิคุ ก็ออกเดินทางหรือไปเที่ยวค่ะ ทามาโกะ ไข่นะคะนะอยู่นู่นเลยค่ะต้องไปถ่ายวิ่งไปถ่ายค่ะโอ้ยแล้วโอเคค่ะกว่าจะมาถึงนะคะนะ โฮเทลนี่แหละค่ะ
コンビニ。
โฮมบินิก็คือร้านสะดวกซื้อค่ะ มันจะเป็นละแวกเดียวกันด้วยนะคะนะ อ่ะ
段ボール箱。
ไปถ่ายติดอะไรค่ะนะ เดี๋ยวก่อนค่ะดัมโบเดบาโก อันนี้รู้สึกจะเป็น ไม่ใช่แตงโมแน่ๆค่ะ บานาน่าก็ไม่ใช่หัวไชเท้าไหมคะ ไม่มั่นใจค่ะอย่าเพิ่งถ่ายแล้วกันนะ อ๋อ cardboard ค่ะเพิ่งนึกออกค่ะ โอเคค่ะ
椅子、パスポート。
พาสปอร์ตอ๋อโอเคค่ะ
スーツケース。
Suitcase นะคะนะนี่ค่ะ ถ่ายยอมแพ้ไปเลยค่ะอ๋อก็คือ
神社。
ชินชานี่คือศาลเจ้านะคะนะ
椅子。
อิซึนี่ก็คือเก้าอี้นะคะนะอยู่ด้วยกันกับ cardboard เมื่อกี้ค่ะ
どう。
โดฮิโรชิกิอันนี้ก็คือป้าย ห้ามเข้านะคะนะ
落書き。
งาคุกาคิก็คือกราฟฟิตี้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปเพิ่มแป๊บหนึ่งนะคะนะ พอใช้โหมดนี้ข้อดีก็คือมันเห็นชัดนะคะว่าอะไรที่เรายังไม่เคยถ่ายบ้างนะคะนะและถ่ายได้ด้วยค่ะ
精肉店。精肉店。
เซนิคุเต็นร้านขายเนื้อคิรุตัดนะคะนะ
新鮮。
ชินเซนสดใหม่ค่ะ
話す。
ฮานัสเขาไปคุยนะคะนะ